เริ่มต้นแล้วสำหรับการแข่งขันเจ็ตสกีระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู จี พี วัน Waterjet Offshore World Championship ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หาดบางเทา จังหวัด Phuket โดยเส้นทางการแข่งขัน ดับเบิลยู จี พี วัน ได้เลือกช่วงที่สวยที่สุดของเกาะ Phuket คือทะเลฝั่งอันดามัน เป็นเส้นทางของการแข่งขันในครั้งนี้ จุดออกสตาร์ทเริ่มที่ลากูน่า Phuket ชายหาดบางเทา ไปวนกลับที่แหลมพรหมเทพ รวมระยะทางรอบละ หกสิบ กิโลเมตร จำนวน สอง รอบ รวมเส้นทางการแข่งขันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร หรือ เจ็ดสิบสี่จุดห้าหก ไมล์ วันแรกของการแข่งขัน มีผู้ชมเข้าชมการแข่งขันคึกคัก บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานและตื่นเต้นเร้าใจ สรุปมีนักแข่งจอมทรหดที่สามารถคว้าแชมเปี้ยน ดับเบิลยู จี พี วัน Waterjet Offshore World Championship ในคลาส T ดังนี้ รุ่น Runabout Novice Stock C หลังจากขับเคี่ยวกันอย่างทรหดใน หกสิบ กิโลเมตรแรก ปรากฏว่าหมายเลข สิบสี่ แมตต์เดเลย์ นักแข่งจากออสเตรเลีย กลับเข้ามาเติมน้ำมันเป็นคนแรก ตามมาด้วยหมายเลข หนึ่งสี่สอง กสิดิตธีระประทีป นักแข่งดาวรุ่งชาวไทย และวาซิเดนเค จากกัมพูชาตามมาติดๆเป็นอันดับ สอง และ สาม แต่ในรอบสุดท้ายปรากฏว่าหมายเลข หนึ่งสี่สอง กสิดิตธีระประทีป เฉือนชนะหมายเลข สิบสี่ แมตต์เดเลย์ คว้าแชมป์ในรุ่นไปครองอย่างฉิวเฉียด อันดับที่ สาม และ สี่ ตกเป็นของหมายเลข สามสิบสาม ฟิลินซาลี นักแข่งชาวกัมพูชา และหมายเลข สิบเก้า ศิระโมกฉายชูพงศ์ นักแข่งชาวไทย ส่วนวินซิเดนเค เรือมีปัญหาในช่วงทุ่นสุดท้ายของการแข่งขัน ทำให้พลาดท่าตกมาอยู่ในอันดับที่ ห้า รุ่น Runabout Plus สามร้อย เอช พี Stock C ในรอบแรกเป็นการขับเคี่ยวของนักแข่งจากรัสเซียและประเทศไทย หมายเลข สามสิบเจ็ด เซวลอส เชนูกา หมายเลข หนึ่งสี่สอง กสิดิตธีระประทีป หมายเลข แปดสิบเก้า พานุพงษ์ชัยเทวกุล หมายเลข ห้าสิบแปด วรกิจมงคลพร แต่ในรอบสุดท้ายกลับเป็นนักแข่งดาวรุ่งจอมอึด หมายเลข สามสิบเจ็ด เซวลอส เชนูกา คว้าแชมป์ในรุ่นนี้ไปครอง ตามด้วยอันดับที่ สอง และ สาม ตกเป็นของ สอง นักแข่งชาวไทย หมายเลข แปดสิบเก้า พานุพงษ์ชัยเทวกุล และหมายเลข ห้าสิบแปด วรกิจมงคลพรตามลำดับ ติดตามข่าวสารและการถ่ายทอดสดการแข่งขัน ดับเบิลยู จี พี วัน Waterjet Offshore World Championship ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มีนาคมนี้ ณ หาดบางเทา จังหวัด Phuket ประเทศไทย ได้ทาง Facebook Jet Ski World Cup กลางปี และ YouTube Jet Ski World Cup